สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมเนาะพี่ๆจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รอบที่แล้วแอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ด้วยเนาะในกลุ่มก็ปังกันไปนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นเลยนะคะ 13มาดูของวันที่ 13 กันต่อนะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในสูตรเม็ดเดียวนะคะแอดลงคลิปเดียวได้ 2 สูตรนะ ยังไงก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะคะพี่ๆจ๋าช่วงนี้ก็ลงแบบนี้ไปก่อนเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็จะไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะมาดูกันนะคะ ดูกันสำหรับ ตัวเด่นเนาะหากใครที่สนใจแนวทางนะคะสำหรับแนวทางเลขธูปหรือว่าแนวทางในกลุ่มนะเดี๋ยวแอดเอา ID ไลน์ให้เลยดีกว่าจะได้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนกันนะคะส่งสติกเกอร์มาเนาะอันนี้ ในกลุ่มมีแนวทางของแอดสาววึ่งคนเดียวนะคะไม่มีเจ้าอื่นนะมีของแอดคนเดียวแบ่งปันเวลาไม่มีเวลาที่ลงหน้าช่องให้นะคะก็ให้ในกลุ่มตามนี้นะคะพี่ๆจ๋า สายหุ้นนะคะหุ้นวิ่งรูดตัวเจาะตัวเน้นนะคะแล้วก็แนวทางเลขธูปด้วยนะคะ รัฐบาลไทยลงให้ตั้งแต่ วันที่ 4นะคะแอดลงให้แล้วนะ ประมาณนี้นะคะถ้าแอดจำไม่ผิดเนาะมาดูกันนะคะสำหรับตัวเด่นของวันนี้นะคะกับลาวพัฒนานะคะวันที่ 13นะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อพี่ๆจ๋าบ้านแอดยังอยู่8องศา9องศาอยู่เลยนะคะวันนี้ก็8นะคะ สายมาก็จะดีขึ้นหน่อยนะคะ เย็นมากๆเลยนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะมาดูตัวเด่นกันสำหรับเด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่2นะคะ8 2 8 6นะคะมี2มี8มี6แอดให้วิ่งรูดที่8นะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่8เนาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบ8ก็นำ6กับ2ไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ส่วนรูดที่8นะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นเนาะเดี๋ยวเรามารูดที่8กันก่อน เขียนช้าหน่อยนะคะพี่ๆจ๋า เย็นมากเลยเขียนไม่ค่อยไปนะคะ80 81 82 83 84นะคะ 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับในสูตรเม็ดเดียวนะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับในรูทที่ 8 นะคะตัวที่แอดเน้นไปที่ 80 นะคะ 82 84 86 87 แล้วก็ 89 นะคะในสูตรเม็ดเดียวก็จะประมาณนี้นะ หากมีตัวที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเดี๋ยวแอดจะไปในสูตร ตารางตัวเด่นนะคะจดไว้แคปไว้นะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบค่อยตามเด้อพี่ๆจ๋าไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ แนวทางสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ แอดไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าจะมาตัวไหน เดี๋ยวเราจะไปกันต่อของ ชุดตารางเด่นนะคะ มาดูกันว่า ตารางตัวเด่นในวันนี้จะมีตัวไหนกันบ้างเนาะ ตารางตัวเด่นนะคะแอดให้เด่นที่4 8 6นะคะ6หรือ9นะคะ2 0 7นะคะ เด่นสุดในตารางนะแอดให้เด่นไปที่8แล้วก็2นะคะเด่นไปที่8แล้วก็2นะคะสำหรับ8นั้นแอดให้ไปที่80 82 84 86นะคะ ส่วน2ให้ไปที่20 24 27อ้าว แอดก็เขียน27ก่อน26เอา26ไว้ตรงนี้นะคะพี่ๆจ๋า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับชุดกันใครไม่ชอบจับในตารางได้เลยนะ3ตัวก็เช่นกันนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวแอดจะยกให้ดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เขียนไปก่อนนะชุดกันให้ไปที่64นะคะ90 87แล้วก็99นะคะใครไม่ชอบ6ไม่ชอบ9ก็กลับหัวเอานะตัวที่แอดเน้นนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่ 8 นะคะ แอดเน้นไปที่ 82 นะคะ 86 หรือ 89 24 26 64 แล้วก็ 90 นะคะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ กันยิ่งๆ ขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ